สวัสดีค่ะ Katttarot นะคะ กลับมาอยู่กับแคทอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยเรามีหัวข้อ Pick a Card นะคะให้ทุกคนเล่นกันเนาะ ก็คือวันนี้จะเป็น Amethyst ล้วนนะคะ ที่จะเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณนะคะ ซึ่ง Pick a Card ของเราหัวข้อวันนี้ก็จะเป็น Spirit Guides มีอะไรอยากจะสื่อสารถึงคุณนะคะ โอเค มีสามกองเหมือนเดิมนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ เป็นก้อน Amethyst อันนี้นะคะ เป็นช้างเนาะ กองที่สองนะคะ เป็น Amethyst รูปหัวใจจิ๋วอันนี้เนาะ และกองที่สามเป็น Tower นะคะ Amethyst Tower นะคะ เลือกกองที่ดึงดูดสายตานะคะ แล้วก็เลือกได้แล้วเนาะ แคทจะไปเริ่มกองที่หนึ่งนะคะ ที่เป็น Amethyst ช้างอันนี้เนาะ Spirit Guide มีอะไรอยากบอกคุณคนกองที่หนึ่งคะ เออ กำลังใจหมด หมด ใครหมด หมดกำลังใจ ใครหมด ใครหมดกำลังใจหรือเปล่า Spirit Spirit Guide อยากให้กำลังใจแล้วบอกว่ามันกำลังจะผ่านพ้นแล้ว มันกำลังจะผ่านพ้นแล้ว มันกำลังจะผ่านพ้นแล้ว <laughs> ทำไมมัน <laughs> ซ้ำๆอย่างนั้น ใครรำคาญไหมเนี่ย โอ้ Spirit Guide บอกว่า โอ้โอนะ ไม่เป็นไรนะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นแล้ว สิ่ง สิ่งที่ต้องเจอมากำลังจะจบสิ้นแล้ว <laughs> จบสิ้นแล้วคืออะไรวะ คือบางคนรู้สึกว่าตัวเองชีวิตจบสิ้นแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว แย่มาก ชีวิตพังมาก อะไรเงี้ย Spirit Guide อยากโอ้โอกอดกอดแล้วบอกว่า กำลังจะจบแล้ว ทนอีกนิดเดียวนะลูกนะ อะไรอย่างงี้ เออ แล้วก็แบบว่า ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นแล้ว ขอ ขอแค่อึดใจเดียวทนใช้ชีวิตต่อไปอีกนิดเดียว อะไรประมาณนี้นะ บางคนอาจจะท้อๆกับชีวิตมา มากๆนะคะ เจอเรื่องบางอย่างไม่ดีจนไม่อยากไปต่อแล้วก็มีเหมือนกันนะคะ ถ้ามีอย่าลืมไปปรึกษาจิตแพทย์นะคะทุกคน เป็นห่วงนะคะ โอ้โอนะ โอเค ชีวิตคนเราเนาะ เจออะไรมาเยอะ เจออะไรมาเยอะ พูดถึงเจออะไรมาเยอะก็ Eight of Swords เลยนะคะ เออ เจอปัญหามากมายรุมล้อม เดี๋ยวก็เจอปัญหาอันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอปัญหาอันนี้ แคทก็เคยเป็นนะ แบบช่วงก่อนอันนี้เอง จริงๆก็อยู่ในสภาวะนี้เลย <laughs> ก็มีเรื่องผิดหวังรายวันเลย ในวันเดียวกันนั่นเอง ก็มีเรื่องผิดหวังยิบยิบย่อยๆทุกอย่างแบบว่าแย่มากๆ แล้วเป็นอย่างนี้หลายๆปีอะ ทุกคนคิดดูว่าความมั่นใจ self esteem จะหายไปไหน เออ จะ จะ จะมีเหลืออยู่ไหม มันหายไปหมดแล้วทุกคน <laughs> แล้วรู้สึกว่า โอ้โห ชีวิตไม่ค่อยอยากไปต่อเลย แบบไม่เห็นมีอะไรดีๆเลย อะไรประมาณนี้นะคะ มัน มันไม่ถึงกับแย่แบบเจ็บปวดทรมานปางตายอะไรประมาณนี้ แต่ว่ามัน มันไม่ ไม่คืบหน้า มันทุกอย่างเหมือนพัง มันทยอยทยอยพังทีละอย่างสองอย่าง ทำลายความมั่นใจแล้วแบบทำให้หมดกำลังใจอะไรประมาณนี้นะคะ Spirit บอกว่าถ้าใครเจอสถานการณ์อะไรคล้ายๆเรา <laughs> Spirit อยากจะโอ้โอแล้วก็แบบว่า ฮึบๆอีกนิดเดียวอะไรเงี้ย ทำสิ่งที่ชอบ เดี๋ยว Spirit จะเปิดทางให้คุณไปเจอกับสิ่งที่น่า อืม น่าดึงดูดใจ แล้วฆ่าเวลาระหว่างที่มันกำลังจะผ่านไปอะไรอย่างงี้นะคะ มันเป็นเฟสหนึ่งที่กำลังจะผ่านพ้นไปแล้วอ่ะ เออ เพียงแต่ว่าถ้า ถ้าอยู่ในช่วงคืนวันที่มันแบบว่ารู้สึกว่ามันมืดมนอะไรประมาณเนี้ย มันจะแบบรู้สึกแย่มากๆทุกคน เออ ประมาณเนี้ย แล้วถ้าถึงช่วงนั้นอะให้คุณออกไปหาของ ของดีๆกิน ออกไปฟังเพลง ออกไปฟังเพลง ออกไปฟังเพลงคืออะไร ออกไปข้างนอก อ๋อ โอเค บางคนอาจจะเอาพกหูฟังไปข้างนอก บางคนอาจจะชอบฟังเพลงมากๆนะคะ ก็พกหูฟังเอาไปฟังเพลงข้างนอก เปลี่ยนบรรยากาศ อย่าอยู่ที่เดิม สูดหายใจ ให้เต็มปอด ไปเที่ยวบ้าง อะไรอย่างนี้นะคะ อย่าอยู่ที่เดิมๆมากเกินไปนะคะ เพราะว่ามีแนวโน้มที่จะทำให้ สภาวะจิตใจมันจะซึมเศร้า มันสลดง่าย อะไรประมาณนี้นะคะ ออกไปข้างนอก ไปหาความเบิกบาน ไปดูอะไรใหม่ๆนะคะ ยังมีอะไรมากมายในชีวิตที่มันสดใส อะไรประมาณนี้ อย่ามาจมกับความซึม ซึมเศร้าเลย เออ โอโอนะ อะไรประมาณนี้ <chuckles> ตอนนี้นะคะ ขอคนกองนี้บอกว่าเป็นที่รักที่เมตตาของ Spirit มากๆเลยนะคะ เออ ก็จะผ่านไปแล้วอะไรมัน มันใบสุดท้าย ใบสุดท้าย Star Brother นะคะ Horus Energy Protection Loyalty Safety Trust นะคะ เออ เขาเอ็นดูคุณ เขาพยายามปกป้องคุณอยู่นะคะ เออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ Spirit Guide ของคุณนะ แล้วก็ บอกว่าชีวิตของคุณปลอดภัย ไม่มีอะไรมาคุกคามคุณได้ รู้สึกมั่นคงซะ ไม่ต้องรู้สึกแย่ อืม เขาพยายามเสริมกำลังใจให้คุณอยู่ประมาณนี้นะคะ เออ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น ชีวิตเมื่อคุณ เมื่อคุณผ่านจุดนี้ได้ไปอะ คุณผ่านจุดนี้ไปได้ คุณจะรู้สึกว่า ตอนเนี้ยมันไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้น อะไรประมาณนี้ อาจจะเป็นแค่สภาวะจิตใจ ก็อย่างที่บอกว่าคืนนั้นมันมืด อะไร <chuckles> คืนนั้นมันมืดทำให้รู้สึกแบบว่าดาวมากๆ อะไรประมาณนี้นะคะ เออ ถ้าดาวก็อย่าลืมนะคะ อย่างที่บอกคือหาสิ่งดีๆทำเพื่อชุบชูจิตใจให้มีชีวิตชีวามากขึ้นประมาณนี้นะ อ่ะ Spirit Guide มีอะไรอยากจะบอกอีกนะคะ ตอนที่หนึ่งนะ The Moon นะคะ เออ ขอพรพระจันทร์ ขอพรพระจันทร์ นั่งคิดก่อนนะ บางคนอาจจะขอพรพระจันทร์ พรนั้นกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ เออ บางคนมีเซนส์ บางคนเชื่อมต่อกับพระจันทร์ได้ บางทีไปยืนมองพระจันทร์ในวันเพ็ญ หรืออะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะได้เซนส์ถึงอะไรหลายๆอย่างได้นะคะ ที่ไม่เคยรู้มาก่อน อะไรประมาณเนี้ย แล้วคุณอาจจะรู้แนวทางในการใช้ชีวิตต่อประมาณนี้ เออ อย่าลืมออกไปแหงนหน้ามองพระจันทร์นะคะ ทำสมาธิอะไรประมาณเนี้ยเนาะ โอเค โอ๊ย อ๋อ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นสหาย ชึบ อ่า make the effort นะคะ past life relationship Spirit Guide บอกว่าอะไรที่มันล้มเหลวไปแล้วแต่ก่อนอะ มันไม่ได้หมาย มันไม่ได้การันตี มันไม่ได้บอกอะไรเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวนะคะ มันก็เป็นแค่อดีตที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็ก่อนที่จะสำเร็จจะต้องผ่านความล้มเหลวมานับไม่ถ้วนเป็นเรื่องที่ถูกแล้วอะไรเงี้ย แล้วคน คนที่ประสบความสำเร็จเจอกันแบบนี้ตลอดอะไรเงี้ยนะคะ มันเป็นเฟสหนึ่งที่เดี๋ยวคุณจะผ่านไป เพียงแต่ตอนเนี้ยพยายามประคองตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็ เออ เหมือนอะไรในอดีต เอ่อ ไปขุด ขุดอะไรในอดีตที่มันล้มเหลวกลับมาทำใหม่ได้นะ เออ ด้วยนะ <laughs> ด้วยนะ คืออะไร <laughs> อ่ะ โอเค เอ่อ เป็นเรื่อง เป็นโอกาสที่ดีแล้วที่จะทำอะไร ในอดีตที่คุณเคยล้มเหลว กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ เนาะ ถึงเวลาแล้ว เออ แบบว่าฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ จะล้มเหลวก็ช่างมัน ในเมื่อมันล้มเหลวไปแล้ว ก็แบบว่าไม่มีอะไรจะเสีย ก็ลองทำอีกครั้งหนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะคะ <laughs> นี่เป็นสิ่งที่ Spirit Guide อยากจะบอกคุณนะคะ ไปแค่ทำๆไปเลย ไม่ต้องสนใจแบบว่ามันจะ มันจะออกมาดีหรือมันจะออกมาแย่ แค่ แค่ลองทำๆ ทำๆไป ทำๆไป <laughs> ไม่ได้หมายความว่าให้ทำอะไรแบบช่วยๆนะทุกคน หมายถึงว่า ให้ ให้ใช้แนวคิดในการทำที่ว่า เอาน้องตี้ น้องตี้มาให้กำลังใจอ่ะลูก มาให้กำลังใจคนคนที่หนึ่งเหรอคะ เออ น้องตี้บอกว่าน้องตี้อยู่ตรงนี้เสมอนะคะ เนี่ย เอา เอาความเศร้าออกไป ถีบมันเลยค่ะทุกคน ถีบความเศร้ามันออกไปเลย เอาหางตีตีนเลยค่ะ เออ อย่าให้ความเศร้าอยู่ในชีวิตเนี่ย ดูเท้าชมพูทุกคน ดูเท้าชมพู น้องตี้ก็แฮปปี้แล้วปะ วันๆ ถีบเขาอีก ซนอ่ะเราอ่ะ ถีบเขาได้ไงอ่ะ อาถีบเขาได้ไงอ่ะ น้องตี้มายึดโต๊ะแล้วทุกคน รู้สึกโดนไล่ <laughs> งอน งอนแมว เอาโดนงับเลย อย่างับพี่เราเนี่ย ซนใหญ่แล้วนะ เอาใหญ่แล้วแมวเนี่ย จับเท้าเลย จับเท้าไม่ได้หรอ อ้าปาก อ้าปาก จะงับพี่หรอ จะงับพี่หรอ มานี้นะคะทุกคน อ่ะ โอเค รู้สึกว่าทำสมาธินะ คนกล่องเนี้ย แล้วจะเห็นทางออกของปัญหานะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเหมือนความคิดที่มันควบคุมไม่ได้โดยเฉพาะในตอนกลางคืนอะ ที่มันชวนให้คุณหดหู่อะ เป็นเพราะว่าจิตใจของคุณแบบว่าไม่ได้เป็นสมาธิหรือจดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าเล่นเกมก็ได้นะคะ หรือว่าทำอะไรก็ได้ให้คุณแบบว่ามีสมาธิจดจ่อและฆ่าเวลาให้ผ่านแบบว่าช่วงไม่ดีไม่ดีไปนะคะ เออ เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ควรทำ อืม ประมาณนี้นะคะ คนกองที่หนึ่งนะ <laughs> สู้ๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่ายอมแพ้ มีอุปสรรคอะไรก็ตามอะไรเงี้ย ลองสู้อีกครั้งหนึ่ง อืม ทุกอย่างมันต้องเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ โอเค ส่งกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแคทไปต่อกองที่สองแล้ว ขอบคุณค่ะ จุ๊บ คนกองที่สองค่ะ คนที่เลือก Amethyst รูปหัวใจนะคะ เออ จะน้อยใจ จะน้อยใจ อ่า ขอโทษทีตอนนี้โดนแมวยึดครองค่ะทุกคน หางแบบ หืม สนุกใหญ่เลยนะตอนนี้เนี่ย <chuckles> ก็สำหรับคนที่ขี้ใจน้อย หรือกำลังน้อยใจใครอยู่นะคะ กำลังจะมีข่าวดี เขาอาจจะมาง้อก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนแนวคิด ทำให้คุณมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น อะไรประมาณนี้นะคะ อ่า โอเค บางคนอาจจะน้อยใจในโชคชะตาชีวิต ทำไมมันเชื่อมกับกองที่หนึ่ง ขอเคลียร์ energy แป๊บ โอเค อืม ชีวิตมีความสุข ชีวิตมีความสุข ขอขยายแป๊บ พึ่งตัวเอง ชีวิตมีความสุข อ่า โอเค มานี้เรารู้สึกว่าคนกองนี้นะ ถ้ารู้สึกว่าน้อยใจแบบว่าไม่มีใครมาทำอะไรดีๆให้เลยในชีวิตเลย รู้สึกว่าจะต้องพึ่งตัวเองตลอด Eight of Swords นะคะ เหมือนแบบว่าต้องฝ่าฟันปัญหาด้วยตัวเองด้วยดาบเล่มเดียวนี่แหละที่มีมาตั้งแต่เกิด แล้วก็แบบ ไม่มีใครแก้ปัญหาให้เลย ไม่มีใครมายืนเคียงข้างมาช่วยเหลือ หรือเป็นที่พักพิงเป็น คนที่จะยืนหยัดต่อสู้ปกป้องเพื่อเราไม่มีเลยนะคะ เออ คนกองนี้เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องน้อยใจในชะตาชีวิตของตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณกำลังจะ ก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ ก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่และความสำเร็จนะคะ ที่ใกล้ๆนี้เลยนะคะ มันกำลังจะมาถึงแล้ว คือคุณถูกฝึกเพื่อสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็ อย่าต่อว่าตัวเอง ต่อ หรือว่าต่อว่าคนรอบตัวในอดีตนะคะ ก็มันเหมือนผ่านมาแล้วอะ คุณจะ อืม ถ้าย้อนกลับไปคิดแบบนั้นนะ มัน มันจะทำให้จิตใจของคุณขุ่นมัวนะคะ เออ ก็เรา Spirit Guide แนะนำให้ ให้อภัยคนพวกนั้นนะคะ แล้วก็ก้าวต่อมา ก้าว ก้าวต่อมา ก้าวต่อมาของคุณจะเป็นก้าวที่รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล <chuckles> ประมาณนี้ทุกคน เหมือนคุณมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะมากแล้วว่าจะทำอะไรหลังจากนี้คือ มีแนวโน้มประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ อย่ายอมแพ้นะ ถึงมีดาบเดียวก็ฟันทุกอย่างขาดพินาศเลยนะคะ <chuckles> คือแบบว่าเรียกความ เรียกกำลังใจ ขวัญและกำลังใจกลับคืนมานะคะ แล้วก็ ต่อสู้กับปัญหาตรงหน้านะคะ โดยที่ เหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร โฟกัสอยู่กับปัญหาและวิธีการแก้ไขอะไรประมาณนี้จะช่วยได้นะคะ จะช่วยได้ ช่วยให้แบบว่าไม่คิดถึง สิ่งร้ายๆรอบตัวที่เคยเจอมาทั้งหมดอะไรเงี้ย บางคนอาจจะแบบมี list เลย เอาวันนี้ วันนี้เจออะไรไม่ดีมาบ้างอะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยจะทำให้คุณแบบว่า รู้สึกแย่กับชีวิตเกินไปนะคะ เรารู้สึกว่าชีวิตมันมีความสุขมากกว่านั้น ลองมองหาสิ่งที่คุณแบบว่ามีความสุขเล็กๆน้อยๆอะค่ะ แบบนิดหนึ่งก็นับอะไรเงี้ย แล้วก็นับความสุขดีกว่านับความทุกข์ที่คุณผ่านมาประมาณนี้นะคะ เออ เช่นแบบวันเนี้ย เฮ้ย หางแมวสวยจังเลย เห็นแล้วแฮปปี้ จิตใจนุ่มฟู มีความสุข ก็แบบว่านับหนึ่ง <chuckles> ความสุขของเราวันนี้เห็นดูหางแมวอะไรประมาณนี้นะคะ ดุกดิกจริงๆ กินได้ไหมเนี่ย <chuckles> งับหางแมวอะ หางที่มันดุกดิกดุกดิก โอเค อันนี้ <chuckles> คนเรานี่เก่งมากเลยนะ เออ ผ่านมาได้ด้วยตัวเอง Spirit ขอตบมือ ตบมือให้ ทำถูกต้องแล้วมาถูกทางแล้วนะคะ มันไม่แปลกที่จะมีความคิดอะไรแบบนั้นเนาะ ก็เราผ่านมาด้วยตัวเองจริงๆ แล้วแบบบางทีอาจจะไปเห็นคนอื่นแล้วรู้สึกแบบ อืม เราอยากจะบอกว่า เอ่อ ชีวิตคนอื่นมันไม่เหมือนกัน อะไรประมาณเนี้ย เออ เราอยู่ในเวไม่เหมือนกัน แล้วทำให้เราเป็นคนที่ไม่เหมือนกัน แล้วประสบการณ์ที่เราได้มันคือเป็น เป็นของเราจริงๆ ประมาณนี้นะ อืม ไม่มีใครสามารถเทคไปจากเราได้ทั้งนั้น เพราะว่าเราผ่านมันมาแล้วนะคะ เป็นเหมือนถ้วยรางวัลที่ ที่ควรจะมีความสุขกับมันนะคะ เพราะว่าคุณอะได้รับอะไรดีๆ ได้รับประสบการณ์ แล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ย ไม่ผิดพลาดในอนาคตประมาณนี้ อืม อ่ะ Heart to heart conversation นะคะ honestly discuss your feeling with each other นะคะ เรารู้สึกว่าคุยกับ inner child ของตัวเองเนาะ เอิ่ม ทุกๆคนจะมีแบบว่าความเป็นเด็กในตัวนะ ที่แบบว่ามีความต้องการอยากนู่นอยากนี่อยากเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรารู้สึกว่า อืม มันมีความต้องการบางอย่างในจิตใจของคุณแฝงอยู่อะ เหมือนคุณละเลย ละเลยบางอย่างนะคะ ทำให้มันเกิดมาเป็นความรู้สึกด้านลบอะไรประมาณนี้นะคะ กลับไปโอบกอดตัวเอง กลับไปลองดูว่าจะเติมเต็มตัวเองได้ยังไงประมาณนี้นะ อืม อ่า โอเค เราละเหมือนแบบว่าน้อยใจคนอื่นอะ มันมาจากการที่เรารู้สึกว่าเราขาด ขาดอะไรบางอย่าง ไม่ถูกเติมเต็ม ทำให้เราอะ เหมือนแบบว่าไม่ ไม่พอใจกับสภาพแวดล้อมหรือบุคคลภายนอกมานี้นะคะ ให้คุณกลับมาเติมเต็มกับตัวเอง ไม่รู้สึกเติมเต็มตรงไหนนะคะ ให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เติมเต็มในจุดนั้นแทนประมาณนี้นะคะ หลายคนอาจจะงงหน่อย อาจจะแบบแบ่งเป็นภาคก็ได้ ตัวเองในร่างเด็กกับผู้ใหญ่อะไรประมาณเนี้ย ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีแผลในความเป็น อ่า ส่วนที่เป็นเด็กของเราอะไรประมาณเนี้ย ให้เอาภาคที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ย เข้าไปช่วยโอบกอด เข้าไปช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นแทนนะคะ แล้วก็จะหลังจากนั้นคุณจะรู้สึกเหมือนถูกฮีลแล้วก็เติมเต็มได้นะคะ อืม อันนี้นะคะ คนที่สอง อ่ะ Spirit Guide อยากบอกอะไรกับคุณอีกนะคะ เออ ก็เป็นเรื่อง healing เนี่ย healing จิตใจแล้วก็ชื่นชมนะคะ ชื่นชมคุณเนาะ เออ โอเค ท่านสงสารคุณนะ เออ แล้วก็ อืม เหมือนไม่ใช่สงสารเดียว เหมือนแบบว่า คุณมีจิตใจที่ดีอะ แล้วท่านแบบว่าชื่นชอบในจิตใจเมตตาของคุณนะ คือ คือเหมือนคุณผ่านอะไรไม่ดีมาก่อน เหมือนคุณผ่านช่วงยากลำบากมาก่อน แล้วคุณน่ะเห็นใจคนอื่น และอาจจะช่วยคนอื่นแบบหลายรอบเลยนะ เออ ช่วยคนอื่นที่มีความทุกข์ยากเหมือนกับคุณประมาณนี้นะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านแบบว่าชื่นชมตรงนี้มากๆนะคะ เออ แล้วก็ขอให้ทำต่อไป มานี่ ชึบ อืม Justice กับ Hierophant นะคะ กรรมดีกำลังมาถึงแล้วนะคะ อืม ไม่ต้องน้อยใจไปนะ เออ เรารู้สึกว่าความสำเร็จของคุณอะ มันอยู่แค่เอื้อมแล้วอะ กำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ แล้วคุณจะใช้ประสบการณ์ที่คุณทำมาด้วยตัวเองเนี่ย ทำให้ความสำเร็จนั้นมันอยู่ยงคงกระพัน <laughs> น้องแมวเราอะโซนใหญ่แล้วอะลูก กัดดอกไม้พี่แล้วอะ แอะแอะทำอะไรอะ เราอะมานี่เลย ซนที่สุดแล้ว เออ เออ เอยอันนี้ มานี่ อยู่ตรงนี้ เออ เด็กดี แฮ่ ขอโทษแทนน้องตี้ด้วยนะคะ เด็กมันซน เด็กแมวมันซน อย่างนั้น น้อง น้องซนเยอะไปแล้วลูก แล้วใครอย่าไปทางนู้นเลยอะ อืม อ่า โอเค อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่แปลกที่จะงอแงบ้างนะคะ ก็แบบดูแลตัวเอง ตอบแทนตัวเองให้รางวัล อ๋อ ให้รางวัลตัวเองด้วยนะคะ เออ พูดคุยกับตัวเองตรงๆ ยอมรับว่ามีความรู้สึกอันไหนที่เราไม่ชอบก็จริง แต่ว่ามันเกิดขึ้นกับเรา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยอมรับ ยอมรับมันอย่างแท้จริงนะคะ มันก็เป็น part หนึ่งของเรานี่แหละ ถึงเราจะไม่ชอบมัน แต่ว่า อืม บางอย่างก็บังคับกันไม่ได้ อะไรประมาณนี้ แล้วไม่ใช่ความผิดของคุณด้วย ประมาณนี้นะคะ โอเค คนกองที่สองนะคะ ก่อนน้องแมวจะอยู่ไม่มากกว่านี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ คอมเมนต์ด้วยเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วก็มีวันที่สดใสนะคะ โอเค เดี๋ยวแคทจะไปต่อกองที่สามแล้วนะ ขอบคุณค่ะ แมวอะซนน่ะ ซนน่ะ จับมือหน่อยดิ ทำไมมือเราสีชมพูอะ มันนิ่มอะ ชอบอะ เนี่ยตรงเนี้ย จับมือหน่อยดิ จิ้มจิ้มจิ้ม งับพี่ตลอดเลย ตกพุงไม่ได้แล้วเราขี้งกจริงๆ เออ ได้เหรอ ได้เหรอ เราอะ คนกองที่สามนะคะ <laughs> เดี๋ยวขอพี่วางก่อน ขอวาง Amethyst ก่อนเนี่ย จะให้คนกองที่สามเขาดู <laughs> หยุดนะ โอเคค่ะ คนกองที่สามนะคะ คนที่เลือก Amethyst Tower นะคะ ก็ Spirit Guide อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เลยแกบอกว่าคุณเป็นคนที่ ขี้เกรงใจคนอื่นไปหรือเปล่านะคะ เออ ให้ทำตัวเหมือนน้องตี้เมื่อกี้เลย ก็คือแบบว่า <laughs> ถ้ามีคนที่มาทำให้คุณไม่พอใจ ให้คุณตอบโต้กลับไปตรงๆบ้าง อะไรเงี้ย เออ เผชิญหน้าไปบ้าง ไม่ต้องกลัวนะคะว่าใครจะคิดดีคิดร้าย หรือว่าคนอื่นจะคิดกับคุณยังไง บางทีคุณก็จะต้องบอกความในใจคนอื่นบ้างนะคะ เพราะว่าคนอื่นอาจจะไม่รู้ความต้องการที่แท้จริงของคุณ แล้วก็ทำให้เขาละเลยคุณนะ คุณจำเป็นที่ต้องทำให้คนอื่นเกรงใจมากขึ้นกว่านี้นิดนึงนะคะ เออ แน่นอนว่านี่ก็เป็นศิลปะในการใช้ชีวิต <laughs> อย่ากัดดอกไม้พี่ลูก อ่ะ ลุย เออ บางคนรอ รอให้ทุกอย่าง มาถึงจุดที่เกินควบคุมแล้วอะไรเงี้ย มาถึงจุดที่คนอื่นเขาไม่ ไม่เกรงใจคุณมากจนเกินไปนะคะ นี่ นี่ก็เป็นการที่คุณแบบว่าทำลายตัวเองทางอ้อมอย่างหนึ่งเนาะ เออ รู้สึกว่าคุณต้องหากระดอง หรือเปลือกอะไรมาปกป้องตัวเองนะคะ เออ นิดนึงเนาะ ไม่ให้คนอื่นเขามาตีนว่าหยาม หยามคุณดูถูกคุณได้นะคะ หรือว่ามาทำร้ายคุณได้เนาะ ไม่ว่าทั้งกายวาจาใจประมาณนี้เนาะ อืม หกเหรียญช่วยคนอื่นเป็น เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอย่าช่วยคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนนะคะ หรือว่าอย่ายอมให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาฉกฉวยโอกาสจากคุณนะคะ เช่นเจ้าแมวเนี่ยที่มันกินดอกไม้พี่เนี่ย อืม อย่าปล่อยให้เจ้าแมวมายุ่งกับชีวิตคุณมากจนเกินไปนะคะ ไม่งั้นจะโดนงับ อืม อยู่นิ่งๆเลยเราอะ ซนจะต้องลงนะ รู้หรือเปล่า เออ อยู่นิ่งๆลูกนะ บางคนถ้าไม่สมควรช่วยเหลือให้คุณเพิกเฉย แล้วก็หาเหตุผลที่หนักแน่นตอบไปว่าไม่โอเค ตอบปฏิเสธไปนะคะ อืม ตรงๆ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเสียใจ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ แล้วก็ที่จะต้องรักษาความสุขของตัวเอง ทรัพย์สินของตัวเองนะคะ อืม ประมาณนี้ เหมือนท่านสงสารคุณ แล้วก็กลัวว่าคุณจะได้รับอะไรไม่ดีจากคนที่หวังผลประโยชน์ หรือหวังอะไรบางอย่างจากคุณนะคะ Karmic relationship นะคะ Fleeting triggers turmoil resentment lesson letting go and loving you นะคะ เออ ใช่ มันจะมีคู่กรณีนะคะ ที่เบียดเบียนคุณในชีวิตมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วคุณก็ยอมให้เขาตลอดเลยประมาณนี้นะคะ เรารู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องแบบว่า strong fight back นะคะ แล้วก็ไม่ยอมให้เขากดขี่อีกแล้ว ประมาณเนี้ย ไม่ยอมเสียอะไรให้เขาอีกแล้ว เออ คุณ บางทีคุณอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองด้วยว่าเขาทำอะไรให้คุณบ้างที่จะได้รับ ที่จะสมควรได้รับสิ่งดีๆตอบแทนจากคุณอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าคุณตอบตัวเองไม่ได้ว่าเขาทำอะไรดีๆให้คุณบ้าง นั่นแสดงว่าเขาอะไม่คู่ควรที่จะได้รับอะไรจากคุณเยอะจนเกินไปนะ เออ เราไม่ได้หมายความว่าให้ไม่มีมนุษยธรรมนะคะ แต่ว่าให้ลองพิจารณาดูดีๆก่อนว่าเขาสมควรได้รับหรือเปล่า และควรได้รับถึงแค่ไหน และเราควรไปยุ่งกับเขาหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อ เพราะว่าคนใจดีมักเป็นเหยื่อของคนโลภฉลาดแกมโกง และหลอกลวงนะคะ อืม ประมาณนี้ อืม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  King of Cups เออใช่ เรารู้สึกว่าคุณช่วยคนอื่น เยอะมากๆเลย มีจิตใจที่ดีเมตตาโอบอ้อมอารีเห็นใครก็อยากจะแบบว่าปลดเปลื้องเขาจากความทุกข์ความยากลำบากความเสียใจความโศกเศร้าความทุกอย่างเลย เหมือนคุณเป็นศูนย์รวมของความใจดี ความมีเมตตา เออ สัตว์น้อยใหญ่ก็ชอบคุณนะคะ แต่คนแบบจะลำบากหรือเปล่าอะไรเงี้ย เป็นการเปิดโอกาสให้คนไม่ดีมาฉวยโอกาสจากคุณหรือเปล่า ก็ลองสังเกตดูดีๆนะคะ Star Bathing นะคะ เออ Light Body Crystal Grid Transmission Activation นะคะ เหมือนแบบว่า เออ Seven of Swords เออใช่ แบบว่ามันจะมีเป็นพวกคน คนที่มีลับลมคมคมใน มีกลโกง หวังผลประโยชน์จากคุณนะคะ เออ ระวังเรื่องพวกแบบว่า สแกมเมอร์ อะไรอย่างงี้นิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เนาะ อย่าไว้ใจใครมากเกินไป พวกชักชวนลงทุน แชร์ลูกโซ่ Messenger Call Center อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ระวังไว้นิดนึงเนาะ อืม หลอกลงทุนเบี้ยวหนี้ อะไรประมาณนี้นะคะ อืม ไม่ได้ให้คุณกระต่ายตื่นตูมหรือว่ากลัวไปก่อนนะ แต่ว่า แค่ระวังไว้ว่ามันในในหมู่คนดีก็อาจเป็นคนไม่ดี ในหมู่คนไม่ดีก็อาจเป็นคนดีประมาณเนี้ย มองให้ขาด มองให้ออกนะคะ อืม ปกป้องตัวเองไว้ก่อน ดีที่สุด Five of Wands นะคะ อย่ากลัวที่จะต้องขัดแย้งกับคนอื่นนะ บางทีถ้าถึงเวลาที่สำคัญจริงๆ การรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง และรักษากายวาจาใจของตัวเอง ให้ดีไว้ก่อน เป็นเรื่องที่สมควรอย่างยิ่ง แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกผิดผิดที่จะทำนะคะ เขาเรียกว่ายืนหยัดต่อสู้เพื่อตัวเองเนาะ ไม่มีใครจะมาต่อสู้เพื่อเราอีกแล้วนะ จริงๆนะ อืม และไม่มีใคร หรือถ้ามีก็ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้ากับเราไปจะไปตลอดชีวิตทุกช่วงอารมณ์ช่วงทุกลมหายใจประมาณนี้นะคะ เออ เป็นเรื่องของเรา เป็นสิทธิ์ของเราที่จะต้องปกป้องตัวเองนะคะ ประมาณนี้ โอเค เออ Queen of Swords นะคะ เป็นคนที่ ต้องเป็นคนที่ strong มากกว่านี้หน่อย ฟาด ฟาดได้ฟาด อืม เป็นแบบว่าหม่อมแม่อะไรเนี้ยนะคะ เออ อืม ถ้าไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็อาจจะไปแบบว่าเปิดคลิป ได้ยินว่าแพรรี่พาย แพรรี่พายไม่ต้องถึงกับลีน่าจังนะคะทุกคน ก็แบบเหมือนเรียนรู้หน่อยว่า ลักษณะวิธีการพูดของคนที่ มั่นใจตัวเองและ ฉลาดในการ ปฏิเสธคนอื่นทำยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ เออ สังเกตได้ง่ายๆ เข้า YouTube ก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ เออ โอเคค่ะ คนกองที่สามนะคะ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์กลัวว่าคุณจะโดนคนไม่ดีมาทำให้เสียใจนั่นเอง แล้วก็อยากให้มีเปลือกปกป้องตัวเองไว้นิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์นะคะ แล้วก็เดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้านะ <laughs> แค่ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่มาดูนะคะ